อยู่กันมา 6 ปีนะครับ ไม่ได้ลอกออกนะครับ ประกอบเครื่องมาให้ลูกค้าเนี่ย 6 ปี <laughs> ทนเล่นมา 6 ปีนะครับ ทุกคนครับ เรามาดูคอมประกอบมาประมาณ 6 ปี ลูกค้าประกอบมา 6 ปีแล้วเอามาเทิร์นเครื่องใหม่กับร้านนะ เปิดเครื่องมีชุดน้ำนะ ความร้อนประมาณ 59-60 องศาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะ burn เฉพาะ CPU นะครับ ด้วยโปรแกรม FurMark นะครับ จะใช้เครื่องมือตัวนี้ burn แล้วนะครับ เดี๋ยวดูความร้อนตรงนี้ครับ เนี่ยแค่ไม่กี่วินะครับ ขึ้นไป 85 องศาแล้ว 87 องศาแล้ว นี่เครื่องมีชุดน้ำ ชุดน้ำสองตอน เนี่ย 96 97 องศาแล้ว 98 องศาแล้ว 99 แล้ว คืออีกนิดเดียวมันก็ดับแล้วครับ ผมจะถอดตัวชุดน้ำให้ดูนะครับ ว่าคอมประกอบ 5-6 ปีเนี่ย ด้านหน้าชุดน้ำมันเป็นยังไงนะครับ คือลูกค้าเล่นเกมประสบปัญหาตลอดเลย 5-6 ปีมาเนี่ย เล่นเกมแล้วแหลกค้าง CPU i5 Gen 9 RAM 16 จิก การ์ดจอ RTX 2060 Super แกะให้ดูครับ หน้าชุดน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับ หันกล้องมาเลยนะฮะ คือมันร้อนผิดปกติ เครื่องมีชุดน้ำทำไมมันร้อนแบบแปลกๆอ่ะ แกะดู อันนี้ดูไปพร้อมกันเลยนะ เพราะมันแปลกมาก อ่ะ ดูครับ นี่นะครับ ไม่ได้ลอกพลาสติกด้านหน้าออกนะครับ เดี๋ยวถ่ายตัว CPU หน่อย เห็นไหม เนี่ย นี่เลย อยู่กันมา 6 ปีนะครับ ไม่ได้ลอกออกนะครับ ประกอบเครื่องมาให้ลูกค้าเนี่ย 6 ปี <laughs> ทนเล่นมา 6 ปีนะครับ จนไม่ไหวเอามาเทิร์นนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวลองแกะดูซิมันแกะได้ไหม เฮ้ย แกะไม่ได้ <laughs> เละเลย มันร้อนมาก มันเป็นวุ้นอะซิลิโคนมันตรงนี้มันแห้งหมดแล้วอะ คือหน้าสัมผัสมันไม่โดนซิลิโคน มันโดนพลาสติกนี่ก่อนนะฮะ เนี่ยมันโดนพลาสติกนี่ก่อนอะ นี่ซิลิโคนไม่ติดมือเลยเห็นไหม ไม่ติดมือเลยซิลิโคน เนี่ยเอาถ่ายเข้ามาใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือคราบซิลิโคนเนี่ย คือไม่ติดมือเลยนะ เนี่ยลองจับดูเนี่ยแทบไม่ติดมือเลยนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าชุดน้ำเลยนะฮะ